Chefman มันสิเชฟ
มองทางไหนก็ติ๊กเจษฎา มองขวาก็เจมส์จิรายุ มองซ้าย คิ้วซ้ายนี่เรียกได้ว่าบอยปกรณ์
มองตรงๆใช่นี่มันตัวอะไร <laughs> สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Chefman มันสิเชฟเป็นไงล่ะ เชฟแมนรายการตัวฮะ วันนี้ครับผมถือว่าอากาศในเมืองไทยของเรานี้ มันช่างแปรปรวนยิ่งอะไรนี่เช้าแม่งร้อนตอนกลางคืนแม่งก็ร้อนอยู่นั่นเนี่ยวันนี้ก็ดีแม่งก็ตกขึ้นมาซะงั้นนะครับ ก็เลยทำให้บางคนก็ป่วยเป็นไข้หวัดบ้างแหละไข้ใจเนี่ยเยอะมากใครก็แล้วแต่ตอนนี้ที่กำลังอกหักอยู่นะฮะรักคุดตุ๊ดเมินชนีหนีนะฮะถึงจะไม่หล่อนะฮะแต่ก็โคตรจนเลยฮะคุณผู้ชมสำหรับรายการของเราครับผมเป็นรายการที่มันนำเสนอทดลองและสาธิตนี่นำวัตถุดิบรอบตัวทุกสิ่งทุกอย่างครับมารังสรรค์และที่สำคัญครับคุณผู้ชมครับรายการของเรานั้นไม่ใช่รายการอาหารไม่ใช่รายการอาหารไงเออเอามาให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ทดลองกันแต่วันนี้ครับจะมีเรื่องอะไรสุดติ่งให้คุณผู้ชมได้ทดลองนั้นต้องคอยติดตามนะถ้าพร้อมแล้วไปซอยดูกันดีกว่าฮะ
ใจดึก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 เท่งเท่งเท่ง
โอ้โหคุณผู้ชมหายตัวแวบมาจากสยามเซ็นเตอร์นี่เมื่อกี้ต้องชักเบรกเนี่ยพักเบรกไม่ใช่ชักเบรกผมหายตัวไปสยามเซ็นเตอร์มาก็เลยรู้ว่าที่สยามเซ็นเตอร์เนี่ยโอ้โหมีดีกว่าร้านค้าร้านรวงทั่วไปแต่มันยังมีสาวอ้อออยากกลับไปเป็นสิบแปดอีกครั้งแต่พอเราแก่ขึ้นแล้วก็มองเด็กว่าไม่โคตรน่ากินเลย เฉพาะแบบขาวๆตึงๆเนี่ยโอ้หมกมุ่นหมกมุ่นเขาเรื่องเขาแล้วครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมเคยย้อนกลับไปวัยเด็กไหมฮะอยู่ในมือผมเนี่ยเขาเรียกว่ามัชเมลโล่อร่อยอร่อยนะฮะคุณผู้ชมซึ่ง พอกินปุ๊บเหมือนย้อนไปวัยเด็กเลยรสชาติเนี่ยของมัชเมลโล่เนี่ยมันก็จะหอมหวานมันก็มีส่วนผสมครับไม่ว่าจะเป็นเจลาตินไข่ขาวน้ำเชื้อกลูโคสไม่ใช่น้ำเชื่อมกลูโคส
นี่ไม่พ้นอะไรที่มันอยู่ใต้สะดือเลยทีเดียว
ซึ่งวันนี้ครับคุณผู้ชมเราจะทดลองครับเอาใจน้องๆหนูๆกันบ้างจะมานำเสนอ สมอร์ครับแครกเกอร์สอดไส้มัชเมลโล่ในสไตล์ของเชฟแมน งงเลยงงว่าทำได้ไงวะแต่เรื่องวัตถุดิบจะเป็นอะไรนั้นไปดูดีกว่า
ไม่ใช่เออสนุกนะ เธอคือผ่านเข้าไปเข้ามาในหัวใจแมงมุม แมงมุม
ไม่ใช่แมงมุมแล้ว เอาคุณผู้ชมว่าวันนี้เรามีอะไรบ้างครับมัชเมลโล่ นี่อันดับสองแครกเกอร์เอออันดับสามนี่ช็อกโกแลตอันดับสี่ milk milk ช็อกโกแลตมัชเมลโล่แครกเกอร์นี่แล้วก็ milk ช็อกโกแลตเรามาเริ่มขั้นตอนกันดีกว่าว่าทำอะไรกันบ้างขั้นตอนแรกแครกเกอร์ที่เรามีอยู่ที่บ้านนะฮะแต่ถ้าหากว่าไม่มีแครกเกอร์มึงเอาไว้บนโต๊ะได้ไหม <laughs> เอาขนมปังที่มันเป็นเนยเนี่ยได้เช่นเดียวกันแต่วันนี้เรามีแครกเกอร์เพราะฉะนั้นไม่เกี่ยวกันนะฮะแครกเกอร์นี้มาวางมันเอาเอาที่มันสมบูรณ์นะฮะเอาที่มันแบบอยู่ในจานได้นะฮะต้องเป็นจานที่เข้าตู้อบไมโครเวฟได้ด้วยแกะมัชเมลโล่ฮะ มัชเมลโล่เนี่ยจะเป็นไส้ช็อกโกแลตนะครับคุณผู้ชมนี่ นี่เพราะว่า เวลาเราทำเนี่ยมันจะได้ออกมาเยิ้มๆหน่อยไอ้คำว่า s'more เนี่ยจะมาจากกิจกรรมของลูกเสือเนตรนารีครับที่เขาเข้าแคมป์กันเข้าค่ายกันและเอาเจ้ามัชเมลโล่เนี่ยมาปิ้งกันเนี่ยนะครับเขาก็จะมากินกับพวกช็อกโกแลตพวกบิสกิตหรือว่าแครกเกอร์เนี่ยนะครับเป็นกิจกรรมที่เขาเรียกว่า s'more ก็เลยเพี้ยงมาเป็นคำว่า s'more ฮะซัมมอนะฮะซัมมอแปลว่าซ้ำหลายๆทีนะครับ มัชเมลโล่วางเข้าไปครับให้ครบทั้งหมดครับที่เรามีอยู่ฮะ คุณผู้ชมครับวางเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่นะฮะหน้าตาเป็นอย่างนี้ขั้นตอนต่อไปครับนำช็อกโกแลตเนี่ยไม่ว่าจะเป็น milk chocolate หรือว่า dark chocolate เนี่ยวางเข้าไปฮะปัง milk chocolate เอาวางไปฮะ เสร็จเรียบร้อยวางอย่างสวยงามนี่นะฮะ เอาล่ะคุณผู้ชมครับตอนนี้ก็ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในเรื่องของต้นตำรับเขาเนี่ยเขาจะเป็นการผิงไฟปิ้งบนกองไฟนะฮะอันนั้นคือต้นตำรับของเราเนี่ยอาจจะค่อยไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่นะครับเพราะว่าใครจะบ้าล่ะคุณผู้ชมเอามากองไฟมาตรงนี้นะครับโอ้โห ไฟเมากันเลยทีเดียวแล้วผมจะถ่ายรายการที่ไหนหาแป๊บหนึ่งดราม่าไปแล้วเสร็จแล้วครับคุณผู้ชมไปเข้าตู้ไมโครเวฟครับกำลังไฟประมาณสองร้อยองศาประมาณสามนาทีไปเข้ากันดีกว่าไป เอาละครับคุณผู้ชมเราได้เรียบร้อยแล้วนะครับออกจากตู้อบไมโครเวฟเรียบร้อยแล้วนี่ส่วนมัชเมลโล่เนี่ยมันก็จะพองออกนะครับอันนี้เพิ่งออกมาใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยแล้วก็ตัวช็อกโกแลตเนี่ยเขาก็จะละลายนะครับซึมซาบไปกับตัวมัชเมลโล่ตอนนี้ช็อกโกแลตมันก็จะนิ่มๆหน่อย
ตึงตึงตึงนี้โอ้โหนี่มาก
ขั้นตอนสุดท้ายก็นำตัวแครกเกอร์เนี่ยประกบเข้าไปข้างบนครับประกบไปแล้วก็กดไปด้วยครับเพราะว่าช็อกโกแลตเนี่ยมันก็จะได้แบบเซตตัวฮะ อ่ะเสร็จแล้วครับหลังจากที่เราประกบมาครับดูกันแทงนี่ผมจะเอาชิ้นออกมาชิ้นหนึ่งนะฮะให้ดูกันให้เห็นชัดๆช็อกโกแลตมันก็จะเป็นละลายอย่างนี้เลย
เห็นไหมคุณผู้ชม
นี่ไงเขาเรียกว่า s'more ลองชิมดูก่อนนะฮะแลดูน่าอร่อยมากอะอยากกินนะ
อืม
อร่อยอะช็อกโกแลตแครกเกอร์แล้วก็มัชเมลโล่เนี่ยมันทานเข้าไปมีความหวานแล้วมันจะมีความเหนียวของมัชเมลโล่ด้วยนะฮะช็อกโกแลตก็หวานหอมอร่อยครับถือว่าเป็นการทดลองที่สุดติ่งมากๆและนี่ครับคือ s'more แครกเกอร์สอดไส้มัชเมลโล่ที่ทำโคตรแสนจะง่ายเลยในสไตล์ของเชฟแมนสุดยอด โอ้โหอร่อย อ๋อ สวัสดีครับคุณผู้ชม มาพบกันอีกเช่นเคยครับในช่วงของข่าวมันกันเหมือนเดิมในช่วงนี้ครับอยากจะมานำเสนอฮะเรื่องของม้า
มามันมีสี่ขาสี่ตีนเดินมามันร้องฮีฮีกับกับฮีฮีกับกับ
เฮ้เรื่องของม้าครับแต่เรื่องราวจะเป็นอะไรนั้นครับฟังให้ดีๆมันเป็นเรื่องของทั้งม้าจริงแล้วก็ม้าเหล็ก
ร้องคำรามอยู่สู้รำพังแต่ไม่มีทูแลยี่กว่า
โคตรแก่เลยซึ่งเรื่องแปลกเนี่ยที่เกิดขึ้นนะครับที่จะมานำเสนอให้กับผู้ชมได้ทราบเนี่ยเกิดขึ้นที่เมืองฟาวเคิร์กประเทศสกอตแลนด์โดยได้มีประติมากรหนุ่มใหญ่ครับที่ชื่อว่าแอนดี้สกอตครับเป็นทั้งประติมากรครับแล้วก็เป็นเจ้าของฟาร์มด้วยเป็นฟาร์มม้าแห่งหนึ่งในฟาวเคิร์กเขามีม้าคู่ใจที่รักสุดจะรักเลยชื่อว่าเจ้าดุกและเจ้าบารอนเนี่ยนะครับด้วยความรักเนี่ยที่หนุ่มแอนดี้เนี่ยมีให้กับเจ้ายี่ห้อสองตัวที่รู้ใจเนี่ยนะครับเป็นแรงบันดาลใจครับในการสร้างประติมากรรมที่มโหฬารยิ่งใหญ่เป็นปรมัตถ์เป็นศิลปะมันสุดยอดมันตั้งแต่ติ่งหูยันติ่งไข่ สุดยอดมากโดยการสร้างในครั้งนี้ครับเพื่อที่จะเป็นการสรรเสริญเงินยาสำหรับม้าทั้งสองตัวไอ้เจ้าดุกและเจ้า และที่สำคัญครับคุณผู้ชมครับประติมากรรมนี้สร้างจากสแตนเลสด้วยจำนวนชิ้นเนี่ย แปดหมื่นเจ็ดพันสามร้อยเก้าสิบสอง ชิ้นคุณพระแม่เจ้ามันยิ่งใหญ่อลังการมากปฏิปต่อกันครับคุณผู้ชมครับจนกลายเป็นหัวม้าทั้งสองหัวที่ชื่อว่าเทลปีส ด้วยความสูงครับสูงถึงสามสิบเมตรกันทีเดียวโอ้ my god แต่การสร้างประติมากรรมนี้นะครับก็เลยทำให้ในเมืองแห่งนี้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญอีกหนึ่งที่นับว่าเป็นการยิงปืน ได้นกสองตัวฮะทั้งในเรื่องของความรักของตัวเองด้วยแล้วก็สร้างแหล่งท่องเที่ยวสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศด้วย
ตบมือให้ สุดยอด
ถามผมว่าผมจะสร้างอะไรเป็นของตัวเองจะสร้างตุ๊กตายางสาวญี่ปุ่นไว้ในบ้านเป็นแหล่งท่องเที่ยวให้นักท่องเที่ยวนั้นเข้ามาลวนลามตุ๊กตาตัวนี้ได้อย่างหนำใจและผมจะฝากรอยรักให้กับตุ๊กตาตัวนี้ไว้ทุกๆสองชั่วโมง
เริ่มเลอะเทอะแล้วกู
ซูมออกดิเฮ้ยมึงซูมออกสิ ปิดรายการแล้วเออ
ไอ้บ้าคิดอย่างนั้นวะขอโทษนะ เป็นจังได้พองคุณผู้ชม
ม่วนคักๆเด้มึงได้ทุกภาษาเลยไงวะเฮ้ยตั้งแต่การทำนะฮะก็ลองไปทดลองนะฮะแต่น่าเสียดายนะครับผมในรายการวันนี้ก็ใกล้หมดเวลาแล้วแต่อย่าลืมครับใครที่มีเรื่องราวดีๆคลิปเจ๋งๆโดนๆนะฮะวิธีการทำเนี่ยที่เรียกได้ว่าแปลกและแหวกแนวไม่มีใครทำชาวบ้านเนี่ยเขาไม่ทำนะครับผมก็แชร์ไปได้ครับที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เดอะลิฟวิ่งโชว์ แชนแนล ครับ YouTube ของเราก็มีแล้วนะนะครับก็เข้าไปคลิกนะครับ search คำว่า Chefman มันซิเชฟเจอแน่นอนครับผมสำหรับวันนี้น่าเสียดายต้องขาลอและขอลาไปก่อนกับรายการ Chefman มันสิเชฟลาลาไปเนอร์สวัสดีเนอร์บ๊ายบายเนอร์ เย้
Again and again บ้านเจอมันเลยเปิดไปก็แค่อะไรยังมึงนะจ๊ะแต่คนใจไปไหน
Chefman มันสิเชฟ